สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Julie Italy นะคะ วันนี้จะมาทำปาท่องโก๋สูตรเร่งด่วนกันนะคะ แค่สิบนาทีก็ได้ทานแล้วค่ะ เดี๋ยวก่อนจะไปรับชมรบกวนช่วยกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเมนูใหม่ๆบ้านจูกันค่ะ เตรียมน้ำมันสำหรับทอดนะคะ นี่คือตัวแป้งของเราค่ะ แป้งสำหรับทำพิซซ่านะคะ ซึ่งตัวนี้ประมาณครึ่งกิโลค่ะ แต่จุ้ยใช้แค่ประมาณ สองขีดหรือ สองขีดครึ่งเท่านั้นนะคะ ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ มาโรยนิดนึงเนาะ เพื่อเขาจะได้ไม่ติดค่ะ แล้วก็ม้วนๆดึงๆค่ะ ขนาดที่เราอยากได้นี่แล้วแต่ความชอบนะคะ จุ้ยจะทำผสมกันไปค่ะ ระหว่างตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่ด้วยนะคะ จะใช้น้ำนะคะในการแปะตรงกลางค่ะ สำหรับเป็นกาวเนาะ ให้ทั้งสองตัวนี้ค่ะเขาติดกัน น้ำมันร้อนแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็เตรียมค่ะไปทอดได้เลยนะคะ ในการทอดแนะนำให้ใช้ไฟกลางนะคะ อย่าใช้ไฟแรงมากไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะไหม้ก่อนค่ะ และคอยกลับด้านไปมานะคะ ดูจากสีค่ะ ถ้าสีเขาเข้มขึ้น เราก็กลับด้านนะคะ จนกระทั่งเขาสุกค่ะ ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็เตรียมจัดเสิร์ฟกันได้เลยนะคะ ใครจะทานกับนมข้นหวาน หรือใครจะทานกับน้ำเต้าหู้นะคะ ได้หมดเลยค่ะ ได้เวลามาชิมกันแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูเนื้อด้านในกันก่อนนะคะว่าจะเป็นยังไงค่ะ จากแป้งพิซซ่าของเรานะคะ สูตรเร่งด่วน คือเขาจะมีความกรอบมากๆเลยนะคะ แต่ว่าตัวเนื้อสัมผัสของเขาเนี่ยจะมีความแข็งมากกว่าตัวของปาท่องโก๋นะคะ โดยปกติแล้วตัวปาท่องโก๋เขาจะมีความเนื้อบางเบาแล้วก็โปร่งมากกว่าใช่ไหมคะ แต่ตัวเนี้ยเขาก็จะมีความกรอบมากค่ะ แต่ว่าความโปร่งความบางเบาเนี่ยเขายังขาดข้อนี้ไปนะคะ ดูค่ะ เขาก็จะมีความโปร่งเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะไม่ได้มีความนุ่มนะคะ แต่ว่าเขาจะมีความกรอบค่ะ แต่ตัวแป้งก็ยังมีความแตกต่างจากตัวปาท่องโก๋นะคะ ซึ่งหากจะทำทานแก้ขัดหรือว่าแก้อยากนะคะ ก็พอทำทานได้ค่ะ แต่ว่าถามว่าเหมือนหรือเปล่า ตอบได้นะคะว่าไม่เหมือนค่ะ แต่ว่าก็พอกล้อมแกล้มนะคะ แก้พอหายอยากได้ค่ะ เป็นสูตรเร่งด่วนนะคะ สำหรับทำปาท่องโก๋ค่ะ สำหรับคนที่อยู่ต่างแดนนะคะ ที่ไม่ได้มีขายหน้าปากซอยเหมือนเมืองไทยค่ะ สูตรนี้ก็พอได้หายอยากได้นะคะ แต่หากใครมีเวลานะคะ อยากลองทำปาท่องโก๋ทานสูตรไม่ใส่แอมโมเนียค่ะ เดี๋ยวจูจะแปะลิงก์ไว้ด้านบนด้วยนะคะ สามารถทำทานได้ค่ะ อร่อยมากๆด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ